สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Socialcam และชาว Facebook ทุกคนนะครับ
มากันแล้วครับ
กับรายการชีวิตติดเฟี้ยว ตอนได้ข่าวว่าช่วงนี้กลเหรอ ภาคสี่ครับ
ครับสี่
เราจะไปดู กันว่าเป็นยังไงนะครับ ในรายการในวันนี้ ไงครับ ระดับความฮาในคลิปนี้
ต้องขอว่าภาคนี้สุดจริงครับสุดกว่าทุกภาค
ถ้าคุณหลับคุณคือจุดอ่อนนะครับ
มีบางสิ่งไม่หลับไปพร้อมกับคุณครับในขณะที่คุณหลับ
ใช่ จบกันแค่นี้ครับ จากวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม
ความความเป็นเพื่อนจบหน้า ไอ้เหี้ย
ขอบคุณที่ติดตามรายการเรามานับแรมศตวรรษนะครับ แล้วเจอกันทุกคนในภาคห้ามันต้องมีอีกเชื่อ